เลนเลซินเดมชินะ มีเพลงแบบเขาเรียกอะไรเพลงโมซาร์ทที่แบบทำให้เราสมองวิ่งสมอง
What am I doing here?
สงบนะ จะมาทำหอยอะไรที่นี่วะเนี่
Why is my house so
ย แอนเน่
strange?
บ้านโคตรแปลก <laughs> บ้านตัวเองจำไม่ได้เหรอแอน
The memory of a dream.
ยังก็อยู่ในฝันน่ะ
I need to figure out what's going on.
โอ้ เหมือนจะจัดงานคริสต์มาสหรือเปล่าเนี่ย
Am I in danger?
ติดอยู่ในอันตรายหรือเปล่าวะ โอ้ย ภาพสวยจังวะ โอปตาโท ดูไม้นี่ซะก่อนนะครับมัน ไอ้คอตัวนี้ยาวแปลกๆอะเนี่ย ได้เป็นครอบครัวของแอนนี่ เอาละทุกอย่างดูปกติ ดูแต่แบบว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันผิดปกตินะครับแบบ photorealistic มาก แล้วมันโผล่มาจากไหนวะนึกว่ามันหล่นจากข้างบนนะครับ มีรูปวาด AI แปลกๆอยู่ตรงนี้ด้วย เสียงเพลงโมซาร์ทมาจากวิทยุนี่นี่เอง โมซาร์ทหรือเปล่าวะกูจำผิด ไม่รู้ถูกหรือเปล่ายังไงก็นะอย่าถือสาผมเลยนะครับ โอ้ยเขาไม่ให้เอากระจกแตกไว้ในบ้านเลยฮะ มีโน้ตของเราที่เขียนให้กับซันตาคลอสนะครับผม ในปีนี้เนี่ย แม่บอกว่าฉันจะขออะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าฉันได้เกรดดีๆจากโรงเรียนนะ แม่คงจะรักฉันมากเลยแหละ ฉันเป็นเด็กดีอยู่แล้ว และฉันก็ชอบชุดสีแดงมากด้วย ฉันเห็นมันอยู่ในที่ ร้านน่ะมันสวยมากเลยร้านนั้นก็อยู่ใกล้ๆบ้านน่ะหนูอยากได้มันมากขอบคุณนะจากแอนเน่ ว่าจะขอซานตาคลอสหรือเปล่า
I was 8 when I wrote this letter.
ตอนนั้น8 ขวบไปเนี่ยที่เขียนจดหมายอ่ะ
How is it here? Mom should have thrown it away a long time ago.
แล้วมาโผล่อยู่ตรงนี้ ได้ไง แม่น่าจะปาทิ้งไปตั้งนานแล้ว
What does it mean? I don't understand.
เรื่องบ้านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฉันไม่เข้าใจเลย เฮ้ยแม่ทิ้งจดหมายลูกเลยเหรอแบบว่า คือจนขนาดที่แบบ ไม่สามารถที่จะซื้อชุดสีแดงให้ลูกใส่ได้แบบโอ้ยนางนี่มันเพ้อฝันมากเลย แล้วก็โยนจดหมายแอนนี่ทิ้ง ทำไมมันติดอยู่ตรงนี้ได้ยังไงใช่ชื่อในฝัน ทุกอย่างในนี้ไม่ใช่เรื่องจริงครับ so unreal unrealistic มาก <laughs> เดี๋ยวก่อน ติดแงกแล้ว อันนี้ก็ไปไม่ได้ ที่ต้องหาทางไปจากที่นี่ please มีกุญแจอยู่ในนี้ โถ่เอ้ย อันนี้ก็ไม่มี ติดปะวะ ไม่เห็นจะมีอะไรติดเลย เดี๋ยวว่าเราจะต้องหาอะไรในห้องนี้กันนะหนังสือเหรอ
This book. I can't believe it.
Mythology Book หนังสือ
Anna was crazy about history and mythology in elementary school.
ประวัติศาสตร์ เหนือจินตนาการเกี่ยวกับ ยังไงดีวะ พวก เรื่องลึกลับอะ
She never stopped talking about it.
อะไร มันอะไรวะเนี่ย
She lent it to me.
เหมือน เพื่อนจะ
This might get spoiled just thinking about it.
ยืมหนังสือเล่มนี้ไปเหรอ เลยเอ้า เธอเป็นหมูที่เขาจะเอาไปทำ เนื้อคริสต์มาสหรือเปล่าอ่ะ ไม่จริงนะจะไม่ได้อ้วนขนาดนั้นซะหน่อยอ่ะ
Oh God, my classmates were so
เฮ้ยเพื่อนร่วมชั้นของฉันแม่งป่วงสัส
mean. Thinking back makes my stomach churn.
ๆนึกถึงก็ทำให้คลื่นไส้แล้ว ทีวี กด E ได้ด้วย
I absolutely wanted to look like her.
อะไรเนี่ย ฉันอยากจะดูเหมือนเธอตลอด
I adored her.
อิจฉามาก
It feels like I'm a child again.
มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกลับไปเป็น เด็กอีกครั้ง
All of this makes no sense.
ทุกอย่างนี้มันไม่มีเหตุผลเลยอะ
But maybe I'm just dreaming and I'll wake up soon.
อ๋อใช่ชี ฉันฝันไปนี่นะ เดี๋ยวก็คงตื่นแล้วล่ะ แล้วดับไปอีกแล้ว <laughs> ซูเปอร์ทีวียี่ห้อไหนก่อน เฮ้ย ไงห้องแดงแจ๋ขนาดนี้วะ ฮะ จะทำอะไรผิดอะ โอเค คงจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่ในห้องนี้สินะทำไมเกมพวกแนวผีที่มันชอบ จับเราขังไว้ ในห้องหนึ่ง แล้วก็ พยายามให้เราสอดส่องหาอะไรสักอย่าง มันไม่มีมุกอื่นๆแล้วเหรอ รูปหมูโอ้โหใครมันกล้ามาก หมูสยอง พวกนี้ยังคงแบบ ตาม บูลลี่ตัวของเราอยู่นะ กับใครที่ยังไม่ทราบเนี่ยเกม FOLLOW เนี่ยเป็น ส่วนหนึ่งของเกม Unfollow นะครับ ที่ผมเคยเล่นผ่านเดโมมา เมื่อนานๆมากแล้วนะ ไอหมู เอ๊ะตอนแรกมันมี เสื้อเขียนว่าไอหมูเปล่าวะ ไม่น่ามีนะ เอ้ยเข้าไปได้แล้วว่ะ เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเก้าอี้โยก เนี่ย ฉันต้องการมุกที่มันดีกว่านี้ please นี่อะไรอะสีแดง มันคือสี อะไรวะเวสอะไร เคอร์เจอร์อ๋อมันคือสีที่ หมายถึงความมีพลังอะไรอย่างงี้เหรอเป็นสัญลักษณ์ โอเคช่างมันเถอะ เดี๋ยวก่อน มีมือ เล็กๆเฮ้ย
Good morning, everyone, and welcome to a new episode of History with Anne.
ตุ๊ก ตุน ยินดีต้อนรับสู่ตอนใหม่ของแอน
Today,
นี่
we'll read a page in the great book of humanity,
วันนี้เราจะเป็นส่วนหนึ่งของ หน้าหนังสือ
understanding how history has been written over time, shaping reality.
แห่งมวลมนุษย์
<laughs>
เพื่อเขียนเรื่องราวแห่งความเป็นจริงแบบ
In this episode,
ใหม่
we'll seek Answers in Norse mythology.
ในตอนนี้เราจะพบกับคำตอบ
According to these ancient beliefs,
แห่งดินแดนนอสเหรอ
the earthly reality we're experiencing is just one of the many realms in the cosmos.
เป็นอาณาจักรที่มีหลายอาณาจักร นั่นเองนะครับ
Connecting it to the realm of gods is the Rainbow Bridge Bifrost, thrown between the sky and the earth.
มันเชื่อมต่อ <laughs> แปลไม่ทัน
This solid strip of seven colors connects humans to another reality and its wisdom.
อือฮึ
When at the end of the world, the Rainbow Bridge broke, humans lost this knowledge. In our era, perhaps we no longer believe in these old myths, but we can still ask ourselves,
โอเค
are we truly connected to reality and its knowledge? <laughs>
ก็เป็นตำนาน นอร์สนะครับ
I don't understand.
เรื่องหาอะไรเนี่ย
How did I end up here?
แล้วฉันมานี่ได้ยังไงอ่ะ มีใยแมงมุมเพียบเลยเข้าเรื่องกันต่อที่ตุ๊กตุ่นตะกี้มันบอกนะครับผม เกี่ยวกับตำนานนอร์ส ที่พูดถึงสะพานไบฟอร์ส มีลุงเจ็ดสี แล้วก็อะไรอีกนะที่กูจำได้ <laughs> มันบอกว่าใครที่มีองค์ความรู้ของดินแดนแอสการ์ดประมาณนั้นละมั้ง ก็จะมีพลังอำนาจนะครับผมเกินกว่ามนุษย์ที่จะเข้าใจได้ มั่วชิบหาย เอาล่ะ วิเราเปิดไฟได้ แจ่มเลย สีแดงอีกแล้วบ่งบอกถึงความมีพลัง และนี่คือรูปของเด็กคนหนึ่ง ซึ่งผมว่าน่าจะเล่นกับเงาหรือเปล่า ถ้าไอ้สิ่งที่อยู่ตรงกลางนี้ไม่ใช่เงาของเขาเนี่ย มันก็ต้องเป็นยักษ์อะไรที่ตัวโตมากนะผมว่าน่าจะเป็นเงามากกว่า โอเค เธอให้ฉันมาดูอะไรข้างในอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ ดีๆก็มีเสียงอะไรผมไม่เห็นเลยเลย มืดขนาดนี้ใครจะไปเห็นบ้าป่ะเนี่ย นี่ไงแอน เฮ้ย ทำไมกราฟิกตุกตุกตุกแปลกๆ
I love you so much!
ฉันรักเธอมากเลย
Mom, do you like the doll I made at school?
เม ชอบตุ๊กตาที่หนูทำที่โรงเรียนไหมโอ้
Oh, magnificent.
มันเยี่ยมมาก
Teachers always know how to make you waste precious time.
เมื่อ คุณครูจะรู้ว่า
They don't understand how important your future is.
ทำยังไงให้เธอไม่เสียเวลาเป็นเปล่าประโยชน์
I can't believe I was so blind.
ไม่อยากเชื่อมันทำไมฉันถึงมองไม่เห็นกัน นะ
But I was just a child.
แต่ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กเนี่ย
How could I realize what a monster my mother is?
ทำไมฉันถึงยังไม่รู้ว่าแม่ฉันเป็นปีศาจบ้าขนาดไหน
Huh. There's something inside this doll.
เหมือนจะมีอะไรสักอย่าง อยู่ในตัวตุ๊กตุน
I need to find a way to open it.
ต้องหาทางเปิดมันแล้วล่ะ แอนเน่และคามิล่า คามิล่าสวยจังเลย มีหน้าล่ะคนถึงล้อเธอ เพราะถึงแม้รูปร่างเธอจะดูปุยปุ๊กแต่ว่า เพื่อนสาวเนี่ยก็ นี่เหรอคาเมล่าเป็นคนที่สวยมากเนี่ยครับ มันจะไป complain กันอย่างนั้นได้ยังไง มันจะมีคำใบ้อยู่คือนาฬิกาแล้วก็กรรไกรใช่ไหมที่ต้องเอามาตัด มีอะไรอีกไหม อยู่ใต้เหรอ อยู่ใต้ตู้อย่างนี้เหรอ กรรไกรอยู่ใต้ตู้เหมือนจะวนลูปแล้ว โอเคครับ กรรไกรแล้วก็นาฬิกาใช่ปะ นาฬิกาตรงนี้ ไม่ใช่นี่คนละอันน่ะ หรือต้องเป็นนาฬิกาที่มันตั้งผืนน่ะอันใหญ่ๆฉันก็ยังเข้าอันนี้ไม่ได้ คือไปใหม่ครับ นาฬิกา อันใหญ่ๆ เฮ้ย วิ่งมาก็เจอเลย มันบอกว่าเป็นเที่ยงคืน25เอ้ยเที่ยงคืน15แต่มันข้างบนมันต่างกันวะ เข้าได้แล้วอยู่ใต้ตู้ ตรงนี้มันต้องมีอะไรวะ เฮ้ยมืดไปปะเนี่ย <laughs> เอาจริงดิ หาปุ่มไอ้นี้ไม่มีครับ มันไม่มีปุ่มปรับ ความสว่างเลย จะต้องมีอะไรอยู่ใต้ตู้ ซึ่งไอ้ที่อยู่เนี่ยก็น่าจะเป็น กรรไกรครับผม คำใบ้ please เปิดแล้ว เกี่ยวกับนาฬิกาเราจะต้องเดินวนเหรอ มันคือการเดินทวนนาฬิกานั่นเอง เนี่ย อีกหนึ่งบานที่ผมยังไม่ได้เปิด โอเค เสร็จแล้ว4ตู้แล้วก็จะเดินกลับ อันนี้คือมั่วอย่างเดียว มั่วชัดๆ เฮ้ย <sighs> มาไงเนี่ยเราอะ โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งไปให้เจอตัวไอ้นี่เนี่ยครับแล้วเราก็จะวิ่งกลับ อ่ะ หมดแล้วสินะ โอเค เอ๊ะหายไปแล้วโอ้ย เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งนะ อย่ามีอะไรออกมา ขอร้อง อุ๊ยชนกับตู้เฉย แห เสียงอะไรอ่ะ อะไรวะ มองอะไรไม่เห็นเลย อ๋อในตู้ ผมไม่มีอะไรตามหลังกูมาใช่ไหม มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะโถ มีรอยมืออยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> มือเหมือน ไม้ลูซิลเลยจะทุบหมูครับ ตรงนี้ก็มีแฮะ โอ้ฝั่งผนังเนี่ยจะมีแต่ไอสิ่งที่ เป็นการล้อเลียนกันหรือว่าบูลลี่ตัวของแอนนะครับแอนนี่ อะไรเนี่ย มา โน monster นะครับผมก็ใหญ่ปีศาจอันนี้ปิกาจูนะครับ <laughs> ปิกาจูพุงย้วย โอเคอันนี้อะไรเอ่ย ugly น่าเกลียดน่าเกลียด อันนี้แหละนางหมูนางหมูโอ้โหมึงด่ากูเต็มที่เลย นี่อะไรครับเนี่ย A อะไร NK อ้าวอย่างนี้เหรอ อันนี้อะไรครับ WHALE นางเวลนะฮะนางอ้วนเหมือนปลาวาฬอะไรประมาณนี้นะครับ เต็มที่เลยครับอ่ะมา ด่ากูแล้วก็พากูออกไปด้วยนะ <laughs> กูหลงอยู่ในนี้นานมากมองอะไรไม่เห็นเลยครับทุกคนครับ ใช่ แย่มากๆนี่เป็นประสบการณ์ที่ห่วยแตกที่สุดเป็น playtest ที่ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่เพราะความลำบากแบบไม่จำเป็นต้องทำให้ผู้เล่นเขา ตาเหลือกขนาดนี้นะครับไอ้ตู้นี้กูเปิดหรือยังเอ่ยเฮ้ยผมยังไม่ได้เปิดตู้นี้นี่ เอาว่ะงั้นต้องวนกลับมาเอ้า เดี๋ยวก่อน ทำไมมีสองตู้อยู่ อ๋อมันเป็นประตู <laughs> ไอ้เราก็เรียกว่าตู้ไอ้นี่ หรือว่าเราต้องหาอะไรในตู้วะ มีกรรไกรอยู่ในตู้ใช่เออใช่มันได้อยู่นะไอ้กูไม่เห็นสักกรรไกรเลย เริ่มแล้วเริ่มขึ้นกูมึงแล้ว อ๋อนี่ไง โอ้ my god พระเจ้า อ๋อหายแล้ว อุ้ย มีเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊ก แค่หากรรไกรแม่งยังลำบากขนาดนี้พระเจ้า เฮ้ยมีประตูแล้วว่ะ โอ้ขนาดไฟยังห่วงอะคือแบบสว่างแค่เนี้ย <laughs> คือถ้า คนดูเห็นว่าเกมมันดูสว่างเนี่ยแสดงว่าผมได้ไปปรับสีมันเลยครับ ตัวเกมจริงเนี่ยมืดมากมืดมองไม่เห็นส้นตีนเลยนะก็อย่าง ไม่รู้คนทำมันคิดหาเหวอะไรของมันเนี่ยนี่ไปไม่ได้หรอ ไม่เป็นบ้านที่แปลกประหลาดโคตรๆอะ ดูดิ อันนี้เป็นติดผนังเว้ยแต่แบบเหมือนทำไม่ได้มาทำไมเนี่ย งงมาก แค่โง่เฮงก็เน่าแล้วเนี่ย <laughs> ยื่นมาทุกที frame drop ตลอด ไม้ฉันก็ซวกแล้วตุ๊กตา รู้ไหมกว่าฉันจะผ่านมาได้เนี่ย ฉันต้องปวดลูกตาขนาดไหน อะไรอ่ะขนมเหรอ ไฟแช็ก มาฝรั่ง ไฟแช็กก่อนเราจะได้มองเห็น โอ้โห คนบ้าอะไรเอาไฟแช็กไปใส่ในตุ๊กตา โธ่ <laughs> เอาจริงดิ แล้วใช้ไงอ่ะ หาปุ่มก่อนนะครับ หาปุ่มใช้ก่อนแล้วไงต่อใบสิ อ๋อ โอเค what is this ตุ๊กตาอีกแล้ว ไอตัวเมื่อกี้น่ารักแต่ตัวนี้สยองไปหน่อย
But it's the dress I wrote about my letter to Santa Claus.
แบบ นี่เป็นจดนี่เป็นชุดสีแดงที่ฉันเขียน นี่
In the end, I had been good and my parents had bought it for me.
จะดีกว่าถ้าพ่อแม่ซื้อ
I looked fabulous when I put it on.
ให้ ถ้าใส่แล้วคงจะสวยน่าดูอะ
All my classmates teased me to death. It's ruined time.
โอ้เหมือนใส่แล้วก็จะโดน
I was so upset that I
พวกคนในห้องเขาล้อเลียนนะครับ จะเอา สรุปไม่มีใครรักเธอสักคนเลยใช่ไหมแอน แค่เธออ้วนเนี่ยนะเอาจริงดิ lighter กูอ่ะกดเรียงปุ่มมันก็ยังไม่มีไหน input ก่อน key map ไฟแช็กอยู่ไหนก่อน หาไฟแช็กแป๊บ item shortcut equip กด F อ๋อโอเค F ไม่ได้ใช้ไฟแช็กก็ไม่ได้ต้องเอาไปจุดครับไม่ได้แบบเอามาให้ส่องไฟ เฮ้ย ไม่ได้เอาให้เรามาส่องทางนะครับ เฮ้ยประตูตรงนี้หายไปเว้ย <laughs> เพิ่งสังเกตไม่มีทางให้กูไปแล้วประตูตรงนี้ก็หายเหลืออันเดียวที่เราเดินลงมาเมื่อกี้ ให้ฉันขึ้นมา มึงอยากกินอะไร จำได้ไอ้ตัวนี้มันชอบกินของที่เราเอามาเส้นนะครับ <laughs> แล้วยังไงอ่ะ ให้เราลงไปข้างล่างเหรอ อุ้ย กลายเป็นเลือดซะแล้ว ติดอยู่ในความฝันที่เมาไหม เผามัน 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 รออะไรล่ะแอนนี่ เผามันเลย เธอทำได้ เผาอะไรก่อน เผาต้นไม้ไง เอาเลยจุดมัน Burn the tree burn it เผามันทุกอย่างเลย จัดไป เสียงเชียร์น่ารักมาก <laughs> Burn it burn it burn it ข้างล่างนั้นเป็นน้ำมันนะอันนี้ เธอกำลังอุ้ย บอกแล้วอย่าเชื่อเสียงในฝันที่บอกคุณได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ย แต่ What จบแล้วเหรอโอ้โห นี่กูติดอยู่ตรงเดินตรงวงกลมตั้งนาน จะโดนลิขสิทธิ์เพลงไปแล้วเนี่ยให้ตายเถอะหลังจากที่เล่น demo นี้จบก็ต้อง <laughs> บอกว่าไม่รู้ว่าส้นตีนอะไรสักอย่างเลย นอกจากการเดินไปรอบๆแล้วก็รู้เรื่องรู้ราวว่าชีวิตวัยเด็กของแอนเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะพิสมัยสักเท่าไหร่ครับเวลาเธอไปที่โรงเรียนน่ะส่วนมากนะไม่ส่วนมากดิ 100% เธอจะถูกเพื่อนๆเนี่ยล้อตลอดเลย พอกลับมาบ้านก็แบบมีแม่เป็นที่พึ่งเพียงคนเดียวเนี่ยแม่ก็ไม่สนใจอีกเนี่ยแม่เราก็แบบ แบบดูขับใส่ไล่ส่งดูไม่ชอบลูกมากก็ถ้าให้ผมเทียบกับ Unfollow ใน demo ที่เล่นผ่านมาก็จะประมาณว่าแม่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบอะไรสวยๆงามๆเหมือนแบบพวก perfectionist หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะแค่เดาๆครับเป็นเรื่องที่ผมเดาๆเอาทั้งนั้นเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้กันแหละนะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ครับมันสั้นเกินไปแล้วก็ใช้เวลางมนานมากด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกมหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ